ค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ลุงช่างทำไวมากเลย จะเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ ห้องนี้เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ ลุงช่างทำไวมากเลย เสร็จแล้วฝั่งนี้ เหลืออีกฝั่งนี้
ออกไปเส้น เส้นตี ออกแข็งเส้น
อันไหน
ขอบ
อะไร
ขอบ
ขอบไหน ขอบแม่
ขอบผนังมันเลย ผนังนี่ ไปเส้น
เจ้าจะเล็กเอาไอ้ที่ได้
เอาประกอบแข็งแล้ว ประกอบกาบแข็งแล้ว
เล็กเอาไปเลย
ประกอบนี้
เอาขอบบ่
เออ
ก็มันมีสองสามอัน
เส้น
เอาที่ได้แค่เลย
ที่ได้สิได้ประกอบแข็งเขาดีใส่นี่เนาะ
มาแล้ว มาแล้วไปแล้ว
ก็เส้นงา ต่อนี่อยากไปใช้เข่าเนี่ย ผนังปูนแพ้ใช้เข่าเขาจ้า เนี่ยต่อยไม่ตกลงไม่เข่าผนังด้วย
เอาไปนี่นะเนี่ย
279เฮ้ย 278.3 278.3
เรียนไปเรียน
ดูก่อนดูก่อน
หนึ่งสองสาม
พอ
อันนี้ไม่ต้องขยับแล้วลูกเรียน
ไม่ต้องขยับแล้ว
ประมาณ
เออ
ไม่
ไม้อะไรไปอยู่
เอา
มามามา
ไป
เขาไม่ได้ลงแค่
นั่นแหละ
พูดถึงว่า ใช่ แต่ถ่ายไว้ เป็นที่เดียว กี่เดือน เขาจะลง
อันนี้จะเป็นช่างตัดเหล็กนะคะ รอคำสั่งลุง จะเป็นช่างตัดเหล็กคำนวณ
เปิดแอร์ให้ช่างด้วยเราสั่งมา ตายาว30นะ
ไม่ได้ ไปแต่เดียว ใช่ฝากเขาบอกเจ้าเจ้าได้มาเอาอย่างนี้ เฮ็ดหยังไงมันมีความสนใจนะแม่
เจ๊ ให้คอยเว้าจังได้คอยกับบรรยายบ่เป
โอ้ยเฮ็ด็มาจากวันจากปีเนี่ย
น ว่าสิว่าลุงทำอันนี้อยู่บ่
เขาเบิ่งเจ้าด้วยความสงสารมันมีบ่กี่คนเดียวที่สงสารเฮา
แม่น
มันต้องสร้างความสนใจถ่ายคลิปหันมันต้องเว้าไปนำ
เออคอยกะสิ
บ่แม่นว่าอยากตั้งกล้องไว้เจโรผู้ใดสิเบิ่งเจ้าอยู่
คอยกะจักสิเว้าจังไดสิเริ่มต้นจังไดข่อย
อ้าว ไอเปรี้ยวตัว ไอเปรี้ยวตัวนี้ แต่
ฮะ
278
มันขึ้นช่องป้าแตนบอกว่าขายของมันต้องไอ้ผู้นอน
นี่นะคะชิดก็รอตัดเหล็กนะคะส่งให้ลุงช่างนะคะแม่ดาก็จะรอนะคะ
โอ้ย วันนี้
ยื่นเหล็กให้ลุงนะคะ ก็ฝาก FC ชมคลิปให้ด้วยนะคะถึงไม่ได้บรรยายนะคะ
อะไรของขายของนอกพื้นที่
ถึงไม่ได้พูดก็ ฝากชมให้หน่อยเด้อสงสาร
นั่นแหละมันก็ได้แค่สงสารนั่นแหละสงสารคนสงสารเจ้าผมมีจะคนไปถามจะรู้
โอ้ยกับบ่หลายดอกร้อยกว่านี่ละ
นั่นแล้ว แต่ถ้ามีคนสนใจเนี่ยไปเลย278ยังเดียวบ่ลุง
ก็ยัง
นะครับ72
รักภาษาไปไหนคะ
ก็อยากได้อยู่ความสนใจกันหากมันเว้าบ่เป็น มามามา
อยากได้ไปคิดฝัง
แตกเนาะ แตกวัน3,000เลย เดี๋ยวรับก่อน
หาแต่แนวเสียตังค์บอก
อยู่ห้องมาเราแต่เจอคนผู้ชายแต่จะมาคุย คุยอย่างก็
เออลืมพอดีเลย
คุณชื่อไล่
พอดีเลย ถามเลย
คุณชื่อไล่ป่ะ
เขาอยากสั่งกะทิข้าว
ว่า
พอดีเลยนึกได้
เอาจะเป็นกี่หา
เขาสั่งเรียกซื้อก็เลยนึกถึง
หาบ่ ฮะ
จะไปนะ
มีอะไรวันนี้ที่ตอนนี้
ไปนั่ง
เอาของเที่ยว
คุยได้กัน
เท่าไหร่ก็อยู่เด้ไปทำเต็มหมดเลย
คุยได้กัน
เดี๋ยวก่อน
คุยได้กัน เดี๋ยวนี้
ใส่ ไปนะ
อ๋อจะได้ถ้าป้าใจจะได้ติดต่อป้าไว้นะว่า
คนเลี้ยงห้องเต็มรถ แอดมิน
เดี๋ยวเราเลย
แล้วก็แอดมินเอง เออน่าประมาณนี้น่าจะแล้วก็มีน้อยน่าจะ4
ซื้อ ก็หลับ
คน
โอ้เสร็จแล้วนะเนี่ย โอ้ไวจังเลย นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ลุงก็ลงมานะคะเก็บนะคะ อุปกรณ์แล้ว
ลืมไปพูดเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ